เฮ้ย ล็อกนี่ ไปทำอะไรบนนั้นนะ ล็อก มายืนทำอะไรอยู่บนนี้อ่ะ
นี่ไงมาดูวิวหมู่บ้านเนี้ยวิวสวยเนาะไม่เหมือนแถวบ้านพวกเราอ่ะมีแต่ตึกมีแต่ควัน
ก็แบบนี้แหละ ต่างจังหวัดอะอากาศมันดี
นั่นดิวิวก็ดีอากาศก็ดีแถมได้มายืนกับสาวหน้าตาดีด้วยเนี่ย
เฮ้ย บ้าน่ะ อยู่ดีๆ มาชมฉันทำไมเนี่ย
เอ้าก็ฉันแค่พูดความจริงเองสวยๆแบบเธอเนี่ยหนุ่มๆคงจะชอบเยอะเลยเนาะ
หืม สงสัยหนุ่มๆอ่ะ คงจะคิดแบบล็อกกันหมดละมั้ง ไม่เห็นมีใครมาจีบฉันเลยเนี่ย
หืมจริงดิอย่าเลยหน้าตาน่ารักขนาดเนี้ยยังไงก็ต้องมีคนเคยจีบบ้างละมั้ง
ไม่เคยมีใครจีบเลยจริงๆ
อย่าเลยฉันไม่เชื่อเธอหรอก
จริงๆนะล็อก แล้วถ้าล็อกล่ะ ล็อกจะจีบเหรอ
และจะให้ฉันจีบไหมล่ะ
<laughs> ก็ได้ ไหนลองดูหน่อยดิ ว่าถ้าเกิดว่าล็อกจีบสาวเนี่ย ล็อกจะจีบยังไง
อืม จีบสาวงั้นเหรอว่าไปก็ไม่เคยเหมือนกันนะงั้นขอลองดูหน่อยได้ไหม
จะให้ซ้อมแล้วกัน
เอองั้น มันต้องเริ่มยังไงอะ
เอ้า จะไปรู้ไหมเนี่ย ฉันก็ไม่เคยจีบใครนะ ลองคิดว่าล็อกชอบเรามานานแล้วอะล็อกจะพูดยังไงกับเราล่ะ
ถ้าเกิดว่าฉันชอบเธอมานานแล้วงั้นเหรอ
ลองดูแล้ว
เออ นี่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอคิดยังไงกับฉันน่ะแต่ฉันน่ะ ชอบเธอมากนะอืมแบบนี้เหรอ
เออ ก็พอได้อยู่นะ
<laughs> ถ้าเกิดไปสารภาพรักแบบนี้กับคนที่แอบชอบจริงๆคงจะเขินแย่เลยเนาะ
อืม ใช่ คงจะเขินหน้าดูอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกันนะยังไม่ได้กินข้าวเช้าไว้เนี่ย
อืม
ไปนะคนสวย
ก็ชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่
โอ๊ย นี่ เราก็มาชมว่าเราสวยอีก แถม แม็กก็ยังน่ารัก แล้วเราก็ยังไปจูบกับก้าแล้ว โอ๊ย นี่ทั้งสามคนจะเข้ามาทำให้หัวใจฉันสั่นพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้นะ
มิชาจ๋ามายืนทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
มิฉายืนทำอะไรไม่รู้หรอกแต่อย่างน้อยไม่ได้ยืนรอนายแล้วกัน
หืมไม่ได้ยืนรอแกเหมือนกันแหละ
โอ๊ย ทั้งสองคนทะเลาะกันตลอดเลย ว่าแต่มีอะไรอ่ะ
เออฉันไม่มีอะไรหรอกก็แค่เหงาๆอ่ะเลยอยากจะมาชวนมิชาคุย
หืมมาหามิชาเพราะเหงาแบบนี้ก็ได้เหรอ
เออเอยไม่ใช่แบบนั้นเว้ย
ฉันนะไม่ว่าจะตอนเหงาตอนสุขหรือตอนทุกข์ฉันก็ยังมาหามิชาเว้ย
หืมไอ้แม็ก
เดี๋ยว ทั้งสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย
เปล่าพวกฉันสองคนก็แค่ อยากมีอะไรมาถามเธอหน่อยอ่ะ
มีอะไรจะถามอ่ะ
คือพวกเราอยากจะรู้ว่าเธอมีแฟนไหมอ่ะ
เอ้ย แล้วอยากจะรู้ไปทำไม
เออน่าตอบมาก่อนดิ
อืม ไม่มีอ่ะ
อือหืองั้นคำถามต่อไปถ้าเกิดว่าบนโลกเนี้ยเหลือผู้ชายแค่สองคนคือฉันไก่แม็กอะมิชาจะเลือกใครหรอ
เฮ้ย ทำไมต้องเหลือแค่พวกนายสองคนด้วยอ่ะ
เออน่าตอบมาเถอะตอบตามที่ใจเธอเลือกอะนะ
เออ
ถ้าเลือกฉันน่ะฉันเป็นผู้ชายหวานๆน่ารักอารมณ์ดีจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยนะ
เอ้ยฉันน่ะก็อบอุ่นนะแถมจะรักเธอคนเดียวไม่มีวันนอกใจเธอด้วยเลือกฉันเถอะ
เลือกฉันดีกว่ามิชา
โอ๊ย ฉันไปก่อนนะ
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่ไกล เตือนน้ำตาใจ
เห็นไหมเพราะมิชาเขาไม่อยากเลือกแกไงแม็กเขาอะอยากเลือกฉันแต่กลัวแกเสียใจเขาก็เลยเดินหนีไปเลยเนี่ย
โอ้ยคิดเข้าข้างตัวเองไปหน่อยไหม
และทีนี้จะทำไงอะอดรู้เลยว่ามิชาชอบใครกันแน่
จริงๆแกไม่น่ามาเสียเวลาแข่งจีบมิชากับฉันเลยนะเว้ย
เอาก็ฉันก็อยากลองคุยกับมิชานี่หว่าแกนั่นแหละดันมาบอกว่าชอบมิชาเหมือนกันก็เลยต้องมาถามคำถามบ้าๆกับมิชาเลยเนี่ย
ก็ฉันเพิ่งอกหักนี่หว่าการที่มีคนใหม่อ่ะมันก็จะได้ช่วยรักษาหัวใจฉันได้ไง
เน่แกคิดจะเอามิชามาดามใจแค่นั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่เว้ยก็ชอบจริงๆนั่นแหละอยากจะลองคุยด้วยอ่ะ
หึฉันไม่ปล่อยให้แกง่ายหรอก
อะไรวะก็มีของตัวเองแล้วแท้
อะไรของแกฉันมีใครฉันไม่มีใครเว้ย
ๆเฮ้ยฉันรู้นะ ว่าที่จริงแล้วแกเองก็รู้เหมือนกันว่ามีคนคนหนึ่งแอบชอบแก
เออเออเออ
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องอะไรของแกสองคนหรอกนะแต่แค่เห็นว่าอีกคนหนึ่งอ่ะมันรักแกมากนะเว้ยส่วนแกเองอ่ะก็รู้เหมือนกันแกก็แค่ไม่ยอมเชื่อใจตัวเองอ่ะ
พอพอเลยแกจะมารู้หัวใจฉันได้ไงวะ
นี่ความรักสมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วนะถูกผิดอ่ะเขาดูกันแค่ว่ารักกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อย่าเลยแกแค่จะมาพูดให้ฉันหลีกทางจากมิชาให้แกใช่ไหมล่ะ
เรื่องนั้นน่ะฉันไม่กลัวแกหรอกถึงแกจะมาแข่งจีบมิชาฉันจริงๆอ่ะฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันเชื่อว่าฉันน่ะจะรักมิชาได้มากกว่าแก
รู้ได้ไงฮะ
ไม่ใช่เพราะว่าแกไม่ดีหรอกนะแต่ฉันรู้ว่าแก มีคนในหัวใจของแกอยู่แล้ว
เอ้ยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วนะมิชาบอกว่ารถซ่อมใกล้เสร็จแล้วอะ
อ้อเหรอดีเลยดิงี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันต่อไหม
เอ้ยฉันว่าฉันอยากกลับบ้านว่ะ
เอาอะไรวะเรายังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะฉันยังอยากมีอะไรจะทำกับแกอีกเยอะเลย
นี่แกชอบฉันเหรอ
แก ถามอะไรของแกวะ
แกชอบฉันจริงใช่ไหมอ่ะในตอนนั้นที่เราคุยกันบนดาดฟ้า มันคือแกใช่ไหมอ่ะมันคือแกแอบชอบฉันเหรอ
อืมก็แค่ชอบอ่ะ
ก็แค่ชอบ หมายความว่าไงวะ
ก็แค่ชอบไง ไม่ได้ อยากอะไรอ่ะ ก็แค่อยากชอบแบบเนี้ยแล้วแกรู้แล้วแกจะว่ายังไงอ่ะ
ทำไมต้องชอบฉันด้วยอ่ะทำไมไม่เป็นเพื่อนกันเหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะ
ก็ ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ก็ มันชอบไปเองอ่ะ
แล้ว ชอบฉันแบบเนี้ย เราจะเป็นเพื่อนกันยังไงอ่ะ
ก็เป็นเหมือนเดิมที่เคยเป็นไง ฉันก็เป็นมาแล้วนี่
เออ จริงๆฉันก็เคยคิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบนี้ฉันก็ได้แต่พยายามไม่คิดถึงมันเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งแกคงจะเลิกชอบฉันไปเองแล้วเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปอ่ะแต่นับวัน แกยิ่งทำให้มัน ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่ะฉันไม่อยากให้มันไกลไปมากกว่านี้แล้วอ่ะ ฉันไม่อยากทำร้ายแกนะเว้ย
อืม ฉันเข้าใจแล้วแหละ
ฉันน่ะ ยังอยากเป็นเพื่อนกับแกต่อนะไอ้ล็อก
ไม่ดีกว่าว่ะฉันไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ
รักผิดเวลามันเป็นธรรมดาที่ฉันต้องเดินจากไป ต่อให้มีความสุขแค่ไหน ก็ต้องฝืนใจ ไม่ให้รักเธอ
พรุ่งนี้ก็จะได้กลับแล้ว ทำยังไงดีวะเนี่ย ถึงจะได้เจอทั้งสามคนอีก ขอเบอร์ไว้ทั้งสามคนจะดีไหมนะ
หนูลุงขอถามได้หน่อย
คะอะพ่อ
เอาลูกหนูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
พ่อ พ่อจริงๆเหรอเนี่ย
จริงสิลูกเอ้าตอบมาก่อนแล้วแกมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
คือหนูยืมรถเพื่อนขับมาจะกลับบ้านกะว่าจะไปเซอร์ไพรส์พ่อแต่รถเพื่อนดันมาเสียหนูก็เลยต้องมาขออาศัยอยู่บ้านป้าแถวนี้อะพ่อ
เอาแล้วทำไมไม่โทรหาพ่อ
มันโทรไม่ได้อะสัญญาณไม่มี
โอ้ยลูกพ่อเนาะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแท้ๆอันตรายนะลูกทำแบบเนี้ยดีนะเนี่ยมาเจอคนใจดีถ้าเกิดไปเจอพวกไม่ดีอ่ะแล้วลูกพ่อเป็นอะไรไปพ่อจะทำยังไงเล่า
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกพ่อหนูมากับผู้ชายตั้งสาม เออเออ
อะไรนะ มากับใครนะ
มากับเพื่อนอีกสามคนนะพ่อ
เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิง
เพื่อน ผู้ชาย
ลูกมากับผู้ชาย3คน
ค่ะ
ลูกมากับผู้ชาย3คน
ใช่ใช่ค่ะพ่อ
ผู้ชายทั้ง3คนเป็นเพื่อนสนิทเหรอ
หนูไม่อยากโกหกพ่ออะเพิ่งรู้จักกันแล้วเขาขอมาด้วย
เพิ่งรู้จักกันเขาขอมาด้วยเลยให้ผู้ชายทั้ง3คนมาด้วยเนี่ยนะ
เออแต่เขาทั้งสามคนเป็นคนดีนะคะพ่อ พ่อใจเย็นนะแถวนี้คนเยอะอย่าเพิ่งด่าหนูเลย
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเคลียร์กันที่บ้านนะลูก
งั้นหนูไม่กลับได้ไหมอ่ะ
หืมจะไม่กลับอีกเหรอ
โอ้ยงั้นหนูไปลาเพื่อนก่อนได้ไหม
ไม่ได้รีบมากับพ่อเดี๋ยวนี้
ก็ได้ค่ะพ่อ
เจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร เจ็บแค่